ข้าวนับว่าเป็นพืชหลักชนิดหนึ่งของโลก ประชากรมากกว่าครึ่งโลกบริโภคข้าวเป็นอาหารประจำ การปลูกข้าวอย่างที่รู้กันก็คือปลูกในนาที่เป็นหลัก แต่มีนักวิจัยลองทดสอบปลูกในภาชนะ หรือพื้นที่แตกต่างออกไป อย่างไรก็ตามการปลูกข้าวในอวกาศก็มีให้เห็นแล้วในยุคปัจจุบัน ล่าสุดทีมนักบินอวกาศจีนที่ทำงานอยู่บนห้องปฏิบัติการอวกาศเว่นเทียน ซึ่งเป็นโมดูลหนึ่งของสถานีอวกาศเทียนกงของจีน เปิดเผยว่าได้ปลูกข้าวในสภาวะไร้น้ำหนักได้แล้ว ทั้งนี้โดยทั่วไปข้าวจะเติบโตได้ราวหนึ่งเมตรในช่วงสี่เดือน แต่ต้นข้าวที่ปลูกบนเว่นเทียนยังไม่สามารถเจริญเติบโตเต็มที่ได้ตั้งแต่เริ่มการทดลองในเดือนกรกฎาคม และจริงๆแล้วมีข้าวสองชนิดที่นำไปทดลองปลูก ทีมพบว่าในกลุ่มที่มียอดสูงนั้นสูงได้เกือบถึง สามสิบ เซนติเมตรในเดือนแรกของการเจริญเติบโต ส่วนความสูงของต้นแคละๆก็สูงถึงประมาณ ห้า เซนติเมตร ซึ่งปริมาณการเติบโตทั้งสองชนิดนี้เทียบเท่ากับข้าวพันธุ์ต่างๆที่ปลูกบนโลก อย่างไรก็ตามข้าวไม่ใช่สิ่งเดียวในการทดลอง นักบินอวกาศจีนได้ลองปลูกต้นอาราบิดอปซิสทาเลียนาเป็นไม้ดอกทั่วไปที่มักใช้ในการศึกษาการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรม อีกทั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่การปลูกข้าวในอวกาศทำได้สำเร็จ เพราะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทีมนักศึกษาของอินโดนีเซียก็เคยได้ทดสอบผลกระทบของการปลูกข้าวในสภาวะไร้น้ำหนักบนสถานีอวกาศนานาชาติมาแล้ว ส่วนการปลูกข้าวของนักบินอวกาศจีน ฝ่ายจีนก็หวังว่าจะเก็บเมล็ดข้าวที่ปลูกบนห้องปฏิบัติการบนอวกาศของพวกเขากลับมายังโลกเพื่อศึกษาว่ามีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญในภาวะไร้น้ำหนักหรือไม่